ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง ข้าพเจ้า นางสาวพรสวรรค์สุภาวดีกุล ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านเหมืองแดง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวพรสวรรค์สุภาวดีกุล เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบัน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนา ตำบลนาไร่หลวง อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านน้ำโมง อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนไตรเขตประชาสามัคคี รัชมังคลาภิเษก อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านเหมืองแดง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบด้านการสอน หนึ่ง ปฏิบัติการสอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอง ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาม ปฏิบัติการสอนรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสอง สี่ ปฏิบัติการสอนกิจกรรมยุวกาชาด ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ห้า ปฏิบัติการสอนกิจกรรมชุมนุมบรรณารักษ์น้อย
งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสอง สอง ครูเวรประจำวันจันทร์ สาม ครูหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สี่ ครูผู้ดูแลห้องสมุด ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่ง การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ครูผู้ช่วย ด้านที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลง ข้อห้าม ข้อปฏิบัติต่างๆ อย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย พูดจาไพเราะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดี โดยมีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู เป็นแบบอย่างที่ดีให้ต่อศิษย์ ปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบ เต็มใจ เต็มความสามารถ เสียสละทั้งเวลา แรงกาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยการใช้จ่ายให้เหมาะสม เช่นการแบ่งเงินเป็นส่วนๆ และเหลือไว้ออม นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การนำวัสดุธรรมชาติมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การฝึกผู้เรียนให้รู้จักคัดแยกขยะ เป็นต้น หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำสื่อการสอน จัดกิจกรรม โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงและพัฒนาการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ครูในด้านการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ใดๆ ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติตน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ เพื่อเตรียมการสอนให้สอดคล้องและครอบคลุมเนื้อหา โดยจัดทำแผนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นสมรรถนะของผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาและสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมสนับสนุน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมและการประเมินผล สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบ ให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรม ทั้งงานเดี่ยวและงานกลุ่ม ตามความเหมาะสม จัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือติดตามประเมินผลในด้านการเรียนและการปรับพฤติกรรมของผู้เรียนให้ดีขึ้น สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรม การฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าร่วมมือร่วมใจต่อภารกิจหน้าที่ต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย มีการวางแผนการทำงานเพื่อให้การทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การใช้สื่อมัลติมีเดีย สื่อวิดีทัศน์ เว็บไซต์ต่างๆ ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านที่สละเวลาเพื่อการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ